สวัสดีค่ะผู้รักบอนสีทุกท่าน วันนี้เรามาชมบอนสีอีกตัวหนึ่งที่ ถ้าทุกท่านรู้ชื่อแล้วจะอึ้ง เพราะว่าเขาเปลี่ยนแปลงไปจากต้นเล็กๆมากมายเลยค่ะ เขากัดสีแดงแบบแดงแบบมากๆแดงเลือดนกอย่างนั้นนะคะสวยสวยๆ ป้าสุยังไม่คิดว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงไปได้ขนาดนี้ ดูนะคะนี่เลยดูใบนี่ ของเขาก็สวยนะคะไม่ใช่แบบใบใหม่จะสวยอย่างเดียว ความเปลี่ยนแปลงของบอนสีเนี่ย แบบว่ากันไม่ได้เลยเนาะ เขามาจากต้นนี้ค่ะนี่เลยปราสาททองค่ะ เขาเปลี่ยนแปลงมากเห็นไหมคะต้นเดิมๆของเขาอ่ะ กระดูกก็จะสีเหลืองๆใบก็จะออกแดงส้มใช่ไหมคะคล้ายๆใบเล็กที่งออยู่เนี่ย ใบที่เสียเนี่ยค่ะใบนี้ก็เหมือนกัน กระดูกก็จะเขียวก้านอะไรร่างแหเขียวหมดเลยแต่อยู่ดีๆดูสิคะเนี่ยเปลี่ยนเป็น สีเปลือกมังคุดไปเลยค่ะกระดูกเส้นร่างแหเหลือแค่ตรงสะดือ ที่หูม้วนนะคะ ที่เขายังมีความเหลืองๆอยู่ยังเหมือนเดิมอยู่ ใบก็แข็งหนาปักเลยนะคะอยู่ด้านหลังเนี่ยกระดูกยังเหลืองๆเหมือนเดิมแต่ด้านหน้าเนี่ยเปลี่ยนสีไปโดยสิ้นสิ้นเชิงเลยนะคะเนี่ย ซึ่งป้าสุไปสวน เขาแล้วป้าสุไม่รู้ว่าอันนี้คืออะไรต้องรอถามเขาเลยค่ะพอเขาบอกปราสาททอง โอ้โหเปลี่ยนแปลงไปได้ขนาดนี้เลยเหรอ เพราะตอนเล็กๆของเขาเนี่ยใบก็จะนุ่มๆนิ่มๆนะคะแต่เนี่ยใบแข็ง แข็งปักเลยนะคะเนี่ยใบมีน้ำหนัก มีเนื้อมากๆเลยนะคะเนี่ย ดูนะคะเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลย ปราสาททองค่ะ ตอนแรกป้าสุเลี้ยงๆอยู่ที่บ้านต้นหนึ่งก็ไม่ค่อยได้ชอบเขาเลยนะคะเพราะว่า เห็นแล้วก็ใบก็งั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเขาเห็นเขาการกัดสีเขาเต็มที่แล้วเขาเป็นแบบเนี้ย สวยจริงๆนะคะ เขาออกมาเลี้ยงนอกตู้ด้วยนะคะเนี่ยไม่ได้เลี้ยง เอ่อในตู้เลยนะคะออกมาเลี้ยงอยู่นอกโรงเรือนเลยนะคะ เขายังสวยได้ขนาดนี้เนาะ อืมน่าหามาเลี้ยงค่ะ ดู ความงดงามของเขานะคะแทบไม่เหลือสภาพเดิมเลยต้องพลิกดูด้านหลังนะคะถึงจะเห็นว่าอ้อก็ยังคล้ายๆเดิมคือ กระดูกเส้นร่างแหอะไรก็ยังจะเหลืองๆบ้างเนี่ยค่ะ ยังจะเหมือนปราสาททองบ้างแต่ด้านหน้านี่ไม่ได้ใกล้เคียงเลยใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะใบอ่อนใบแก่ใบใหม่ เขาก็เปลี่ยนโดยสิ้นเชิง อย่างนี้ค่ะบอนสีถ้าเราจะบอกว่า ลักษณะอัตลักษณ์อะไรจะต้องอย่างนี้อย่างนี้ไม่ใช่เลยค่ะเพราะเขาเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพแวดล้อม ตามเอ่ออะไรดีล่ะคะปุ๋ยหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เราให้ไว้ ต้นนี้เขาได้แสงจัด เขาก็จะเป็นแบบนี้ก็สวยงามมากๆเนาะป้าสุไม่เคยเห็น ว่าบอนสีอะไรจะสวยขนาดนี้ดูสีแดง จะ คนที่ดูคลิปป้าสุเนี่ยส่วนมากจะชอบบอนสีแดงกันค่ะ พอป้าสุเอาบอนสีแดงมาให้ดูเนี่ยจะถูกใจ นี่เลยค่ะ ทั้งก้านก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ก้านจะออกสีเปลือกมังคุดนะคะ ก้านของเขาหูฉีกถึงสะดือค่ะ ม้วนเล็กน้อย ตรงสะดือก็จะมีเป็นสีเหลืองๆอยู่นะคะ ก้านก็ยังพอจะเห็นความเขียวความเหลืองอยู่บ้างในบางใบ แต่บางใบนี่เปลี่ยนไปแบบชัดเจนมากๆเลย แล้วก็ใบใหญ่ขึ้น ใบยาว ใบแข็งขึ้นนะคะ เลี้ยงง่ายแล้วก็ทนทานต่อโรคมาก ต้นอื่นๆเขานี่ฟุบกันไปหมดละ ปราสาททองยังดีอยู่เลย ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ